ครับถ้าสนใจสินค้านะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับหรือว่าจะสแกนผ่านทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอของคุณผู้ชมด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะนะฮะเอ่อเบรกนี้ก่อนที่เราจะไปเรื่องของโตโยต้านะครับผมมาที่ประเด็นก็คือว่าวันนี้เราจะมาลุ้นผลการประกันตัวใช่ไหมครับคือทนายอานนท์คุณไม้และคุณจัสติน
ไม่ต้องลุ้นแล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับจัสตินได้ก่อนตอนเช้า
อ๋อ ครับครับ
ใช่ไหมแล้วก็ช่วงเนี้ยไม่กี่นาทีเนี่ยก็เป็น
ครับ
อานนท์กับไมค์
คือสามคนรวดเลยวันนี้วันเดียว
ครับ
นะครับได้รับการประกันตัวหมดนะฮะก็โอเคแต่ว่าเขาบอกว่าการประกันตัวครั้งนี้ก็คือว่าทั้งสามท่านนั้นโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมฮะแล้วก็มีการยื่นประกันตัวไว้คนละ สองแสน บาท นะครับก็ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะของเอ่อผู้ที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนทั้งสามท่าน
ยังไม่ใช่ข่าวดีหมดมั้งคือ
เหลือแซม
อ๋อเหลือแซมใช่ไหม
อันนี้ใจยากไร้สัญชาติ
อ่ายากมีคนไร้
ไม่มีสัญชาติอ่า
อืม
สัญชาติแล้วก็คือ จะบอกว่าข่าวดีมันก็แหมมันก็เป็นคดีที่เราไม่ได้บอกว่าเป็นข่าวดีมันก็เป็นคดีที่มันไม่ควรจะโดนอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ควรจะโดนอยู่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นโดนอีกโดนอยู่เรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีการแจ้งอยู่เรื่อยๆแจ้งตลอด
อืม
อ่าแต่ว่าทำเป็นชนักผูกคอไว้
ค่ะ
ทำนองเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็คือพวกสปปสอะไรเขาเนี่ยก็จะเป็นร้อง ผิดข้อผิดข้อห้ามละเมิดข้อห้ามประกันตัวอะไรเงี้ยหรือคือจะเป็นเรื่องยืดเยื้อแบบนี้
อืม ฮะ
คือเขาต้องการให้ ขัดขวางการที่แบบคล้ายๆกับว่าการที่จะ อะไรอะเคลื่อนไหว
ฮะ ฮะ
เคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยหรือเคลื่อนไหวเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญไล่รัฐบาลอะไรอีกอะแต่ผมคิดว่าตอนนี้คือ
ครับ
เราก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละว่า กระแสรัฐบาลมันแรงโดยที่คุณไม่ต้อง พึ่งม็อบราษฎรเลยด้วยซ้ำ
อืมอืมอืมครับ
ใช่ปะ
แต่ยังไม่เห็นกลไกนะถ้าไม่มีบนท้องถนนนะอาจจะเป็นม็อบอื่น
ใช่ อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วมีโซ่ที่มองไม่เห็นเยอะร่ามแกนนำราษฎรเพียบเลย
อ่า
โซ่ที่มองไม่เห็นเยอะเลยนั้นเคลื่อนตัวลำบากแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีม็อบราษฎรจะไม่มีไม่มีม็อบอื่น
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีแกนนำแล้วมันจะมีคนอื่นออกมาม็อบราษฎรม็อบราษฎรมันจะออกมาโดยคนอื่นได้
อืม อืมอืม
ใช่
อืม
ยังไงมันก็มี
ยังไงมันก็มี
โควิดจางคุณเจอแน่
ครับ ครับเนี่ยก็ที่พี่ชูพี่ถึกพูดเนี่ยนะฮะว่ามันยังมีโซ่ล้อมอยู่เนี่ย
เออ โควิดจางได้ไงโควิดมันไม่จางอ่ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดเรื่องที่คนบอกว่าโควิดผมเคยพูดว่าโควิดจางคนออกมาไล่ประยุทธ์เนี่ย ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่แล้วอะโควิดมันไม่จางประยุทธ์อยู่แต่ว่าที่ประยุทธ์ยังไม่ไป
คือจางในแง่ความรู้สึกคนจะเริ่มหายกลัวเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเดี๋ยวออกมา
อ่าอ่า
คืออีกเป็นเดือนอะเดือนสองเดือนอะโควิดอะ มันห้าพันสี่พันสามพันอะไรเงี้ย
แต่ทั้งหมดนี้มันบอกว่าประชาชนไม่ได้สบายใจขึ้น
มันอยู่ราวๆเนี้ย มันอยู่ราวๆเนี้ยแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไปอีกอีกเป็นเดือน
อืม
ฉีดวัคซีนก็ได้ไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมมิถุนาเนี่ยก็ผมคิดว่าตัวเลขมิถุนาเนี่ยมันจะยัง สองพัน สองพัน อยู่
อ๋อนี่นี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่ยอมฉีดสักทีเหรอ
เออ
แต่วันนี้เนี่ยเรือนจำน้อยลงไปเยอะนะเรือนจำเหลือแค่เจ็ดสิบราย
ไม่รู้อะ
ใช่ วันนี้วันนี้ยอดยอดผู้ติดเชื้อ
คือหมดแล้ว
ป่วยหมดแล้ว
สอง
คือหมดแล้ว
สองพันกว่าคน
ฮะ
ป่วยหมดแล้ว
อ่า
เออข่าวว่าอัญชันที่ติดหลายปีอ่ะติดเชื้อโควิดนะฮะอัญชันที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองที่พิพากษาไป
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วอ่ะ
อ่า
อ๋อแล้วอ่ะ
ที่จำคุกแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อโควิดมันจะยังอยู่อย่างเงี้ยสองพัน
แล้วก็ ครับ
สองพันกว่าสองพันกว่าเดือนมิถุนาก็ยังอยู่อย่างเงี้ยผมคิดว่านะ
อืมอืม
เอ่อเดี๋ยวไปโผล่คลัสเตอร์นั้นคลัสเตอร์นี้กดไม่ลง
กดไม่ลงละ
อืม
จะจะหวังว่าศูนย์เหมือนเหมือนเมื่อรอบแรกเนี่ยไม่ได้ละ
ไม่ได้
ครับ
ตัวเลขขนาดนี้เนี่ยมีวัคซีนอย่างเดียวที่เอาอยู่
เอาอยู่อย่างเดียวอ่า
ทีนี้วัคซีนกว่าจะเอาอยู่คือ กรกฎาสิงหา
อย่างอย่าง
ไม่ไม่ พี่ไปนับอะไรเร็วขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้อีก
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้
ดูอเมริกา
นี่พี่ถึงพยายามเอาใจช่วยรัฐบาลเต็มที่เหรอเนี่ย
อเมริกาอิสราเอลฉีดไปเท่าไหร่แล้วเขายังกดเหลือศูนย์ไม่ได้นะ
ไม่ใช่เอาใจช่วยคือผมกำลังนับว่า แล้วคนจะออกมาไล่ประยุทธ์ได้เมื่อไหร่
เออ <laughs>
<laughs> ผมว่ามันไม่ได้อะมันไม่มีทางอ่ะ
ยังยัง
ไม่เร็วนัก
มันมีอย่างเดียวคือ
เออ
ไม่เร็ว
มันมันมีอย่างเดียวคือคนต้องคิดใหม่ว่าถ้าคุณไม่ไล่ประยุทธ์เนี่ยโควิดก็ไม่
ครับ
ใช่ปะ
ครับครับ
อืม โควิดกับประยุทธ์อยู่คู่กันไปแล้วอ่ะ
มีประยุทธ์ต้องมีโควิดมีโควิดต้องมีประยุทธ์
เออ
อีกไม่นานประยุทธ์จะเท่ากับโควิด
เออ
ระวังโปรโมทนะเอ่อทีนี้มันมีรายงานนะครับเขาบอกว่าคุณอานนท์กับคุณภาณุพงศ์เนี่ยยังคงรักษาโควิด สิบเก้า ใช่ไหมเขาบอกอาการทุเลาแล้วนะครับเอ่อยังพักดูอาการและกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องโซ่ล่ามเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันมีกรณีที่ มีผู้มาขอร้องถอนประกันตัวคุณเพนกวินนะฮะโดยอ้างเหตุโพสต์ Facebook ผิดเงื่อนไขกับประกันตัวต้องรอพลสารจากศาลก่อน
เอ้า
ที่ได้ทางครอบครัวและอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันมาไต่สวนวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับโอเค
โพสเฟซบุ๊กไม่ได้เหรอ
ก็คือเจ็ดมิถุนายนนี้เดี๋ยวรอดู อืม
ครับก็ไม่ต้องห่วงฮะมันมีคนเฝ้าดูอยู่แล้ว
ครับครับ
ฮะ
ใช่ นะฮะอ๋อโอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
ไปเรื่องศาลไหมฮะ
เขาเข้ามาใหม่อ๋อโอเคนี่นี่นี่โอเคศาลโอเค ศาลไหนฮะไปที่ศาลไหนฮะ
สินบนศาลไง
อ๋อโตโยต้าใช่ไหมฮะได้เลย
ข้อกล่าวหาว่ามีสินบนศาลอย่าไปพูดอย่างนั้นเต็มๆเดี๋ยวเขา
อ่า
ผิด
ก็ข้อกล่าวหาที่เป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้
อืม
ฮะ
ระดับใหญ่ด้วยฮะคืออดีตประธานศาลฎีกา
ครับ
อดีตสองอดีตประธานศาลฎีกา
อืม
อืม
พอยก็คือว่าคุณรังสิมันต์โรมนะฮะ
ตอนแรกเราไม่รู้หรอกนะ
โตโยต้าเปิดโตโยต้าอเมริกาเปิด
โตโยต้า
เฮ้ยเราไม่รู้จนกระทั่งเขา เปิดเผยตัวกันออกมาร้องกับอะไรขู่จะฟ้อง คนทั่วไปไม่รู้ ถ้าคุณไม่อ่านข่าวฝรั่งคุณก็ไม่รู้
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าสำนักข่าวฝรั่งเนี่ยระบุชื่อระบุชื่อ
แต่ว่าพอ พอพอทั้งสามท่านเนี่ยออกมา
อืม
เออบอกว่าจะฟ้องกลับเนี่ย ก็เลย
ก็เป็นข่าวในสังคมไทยเลย
คนก็เลยรู้ เออสังคมไทยก็เลยรู้
อืมอืมอืมนะครับคือ
อ่าฮะ แต่ชื่อเนี่ยมัน
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
ฮะ
ไปยื่นหนังสือให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์ ประธานกรรมการกรรมาธิการปปช ให้สอบข้อเท็จจริง คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศเนี่ยมันจะมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าเมื่อมันมีข้อกล่าวหามันต้องตรวจสอบใช่ไหมคือถ้ามันไม่งั้นเนี่ยมันคาไว้เนี่ยมันมันจะเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้คุณธีรชัยก็บอกว่าประชาชนรู้สึกไม่สบายใจไม่ว่ามันจริงหรือไม่จริงคุณธีรชัยพันธุมาศซึ่งเป็น
ก้าวไกล
ก้าวไกลในคณะโฆษกนี่ก็บอกว่าโฆษกกรรมาธิการก็บอกว่า
ฮะก็เป็นคุณ
เออมันต้องหาความจริงร่วมกันกับทางยุติธรรม กับศาลยุติธรรมถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ใครใส่ร้ายก็ต้องไปดำเนินคดีแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะการที่ศาลประกาศตั้งคณะทำงานทั้งสองชุดนั้นก็เป็นเรื่องดีแต่มันควรจะเป็นชุดใหญ่กว่านี้คือประธานศาลฎีกาน่าจะเป็นประธานเองนะตัวแทนผู้พิพากษาทั้งศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นศาลฎีกาต้องเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่า บุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็คือระดับระดับนั้นแล้วอะใช่ไหมแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนี่ก็อยากจะให้แบบ
ฮะ
ฟอกเงินอะอะไรนะ
ตรวจสอบ
นายกอะก็ควรต้องสั่งให้ปปงเนี่ยมาตรวจสอบด้วยว่าตกลงมันมีการโอนเงินอะไรกันจริงขนาดไหนใช่ไหม
อืม
ครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อถือศรัทธาและการยอมรับจากนานาประเทศที่มีต่อศาลไทย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสินบนที่ถูกกล่าวประธานศาลฎีกาถูกกล่าวหาอดีตประธานศาลฎีกาถูกกล่าวหา
อืม
แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันตรวจสอบกันระดับประธานต่อให้ประธานศาลฎีกาก็ไม่เพียงพอนะ
ครับ
ใครล่ะจะตรวจสอบศาล อะไรจะเป็นหลักการว่าผู้พิพากษาจะไม่เข้าข้างกันเอง
จริงๆมันต้อง จริงๆมันต้องเป็นคนนอก
ใช่มันก็ต้องสภา
อืม
ถูกไหมฮะ
มันต้องสภา
อืม
อำนาจตรวจสอบถ่วงดุลมันก็ต้องสภารัฐบาลก็ต้องตรวจสอบผ่านกลไกของรัฐบาลเช่นฟอกเงินอะไรก็ว่ากันไปเพื่อให้
อืม
นานาชาติเห็นว่าศาลไทยเนี่ยได้รับการตรวจสอบอย่างดี
อืม
จะเรียกว่าฟอกหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็ต้องทำอย่างนั้นนะให้น่าเชื่อถือ
คือคือฝ่ายศาลเนี่ยนะ คุณสุริยันหงษ์วิไลโฆษกศาลยุติธรรมบอกว่าประธานศาลฎีกาเนี่ยลงนามคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงสี่คนประกอบด้วยผู้พิพากษาชั้นฎีกาชั้นอุทธรณ์ มีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาเป็นประธานกรรมการอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่าเวลาที่คุณสอบเสร็จแล้วไปบอกว่าไม่ผิดเนี่ย ในในทางสากลเขาก็รู้สึกว่าเขาก็งงๆว่าอ๋อ
เขาไม่เชื่อหรอก
คือ
อ่ะอาจจะไม่เชื่อหรอก
คนมันจะไม่เชื่อไง
มันไม่น่าเชื่อถือ
มันไม่น่าเชื่อถือเพราะว่ามันเป็นมันเป็นภายในศาลเองระบบของศาลมันคือระบบราชการใช่ป่ะระบบอาวุโสต่างๆเขาก็คิดกันอย่างนั้นใช่ไหม
องค์ แล้วคุณบิ๊กออกขนาดนั้น
เออเพราะฉะนั้นคนที่มันจะตรวจสอบได้แล้วไปบอกว่าอ๋อถ้าไม่จริงเนี่ยคนจะเชื่อก็คือรัฐสภา ทางรัฐสภาเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่จริงเรื่องนี้ไม่จริง
อ่ามันก็น่าเชื่อถือขึ้นแหละ
อันนี้มันจะมีความน่าเชื่อถือ
คุณคุณจะเอาความเชื่อถือจากมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว
อืม
แต่มันก็ต้องใช้องค์อำนาจที่ปัดฝ่ายฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารเข้าไปตรวจสอบถ่วงดุล
อืมอืมนี่มันคือสามเสาหลักที่มันถ่วงดุลกัน
คือของเราเนี่ยก็มีปัญหาอีกปัญหาคือว่าคนก็ยังมองว่าต่อรัฐสภาพูดว่ามันไม่จริงเดี๋ยวก็เอ้ารัฐสภาถ้าเกิดตั้งสวเข้ามาไอ้สวนี่ก็เอาพวกแต่งตั้งนี่
ใช่ แต่ แล้ว
พวกรัฐประหารตั้ง
ก็ทุกทุกวันนี้คงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออแล้วสส
มันไม่ถ่วงดุล
สสบางทีมันก็มีความรู้สึกว่านักการเมืองกลัวศาล กลัวจนหัวหดเลย
อืม
ไม่ค่อยกล้าตรวจสอบศาลใช่ไหมนี่เป็นเรื่องปกตินะ
เป็นเรื่องปกติมีแนวโน้มว่าจะตรวจสอบแบบ พูดง่ายว่าผ่านไปอ่ะคือแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเมืองภายในไงว่าคนข้างในประเทศเองเนี่ยก็ไม่เชื่อถือว่าสสจะตรวจสอบศาลได้เพราะว่าก็เส้นใหญ่จริงๆบิ๊กไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะที่ผ่านมาโดยวัฒนธรรมโดยขนบอะไรแล้วก็แต่เนี่ยมันไม่เคย
อืม ครับ ครับครับ อืม อืม ไม่เคยมีมาก่อนอย่างนี้อ่า
ไม่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นคนข้างในอาจจะไม่เชื่อถือแต่ว่าในสายตาภายนอกเนี่ยดีกว่าให้ศาลตรวจสอบกันเองแน่นอน
อืมอืม
อันนี้มันเป็นเรื่อง สถานะ ความน่าเชื่อถือของศาลไทยในเวทีโลก
อืม ครับแล้วอย่างนี้พอให้กรรมาธิการปปชอย่างพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์สืบหาข้อมูลข้อเท็จจริงปุ๊บถ้าเจอแล้วจะต้องยังไงต่อ
จริงๆก็คือต้องให้กรรมาธิการนี่แหละเป็นคนตรวจสอบแต่ถ้าคุณคิดว่าอย่างนั้นมีปัญหาก็คือว่าคุณก็รัฐสภาก็ตั้งชุดใหญ่เลย
อืม
ประธานสภาก็ตั้งกันมาชุดใหญ่เลยคือโอเคเดี๋ยวคุณจะไปมีปัญหาเดี๋ยวว่าศีละเสรีไปซัดกันอีกเลย
อืม ครับ
ตั้งชุดใหญ่ก็ได้
ครับ
แต่หมายถึงว่าคุณก็ให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีสัดส่วนมีมีกรรมการมี เอ่อมีคณะกรรมการที่มาจากบุคคลภายนอกด้วยคนที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าคนที่เอ่อเนี่ยคือ บุคคลภายนอกของ
ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็หมายถึงว่าบุคคลภายนอกก็คือคนที่มันมีแบบมีลักษณะที่แบบกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอะอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ใช่กรรมการทางการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลไปทะเลาะกันน่ะมันก็ต้องมีฝ่ายค้านด้วยมีฝ่ายรัฐบาลด้วย
อืม อืม
ไม่ต้องเอาสัดส่วนอะไรสำคัญแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาด้วยอะไรต่างๆแบบนี้ทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วที่
ซึ่งซึ่งเป็นอิสระจากศาลนะ
อืม
ไม่ใช่ไปตั้งไปตั้งมาเดี๋ยวเอาคุณอะไรนะ อะไรนะอดีตปปช
วิชามหาคุณ
วิชามาคุณแกเป็นศาลนะ แกเพิกษานะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อพออ๋ออดีตโอเค
คือหลักประโยชน์ขัดกันเนี่ย มันก็ต้องเอามาใช้ด้วยไง
อืม
อืม
ทีนี้ก็คือว่าทำไมแล้วศาลจะยอมไหม
ไม่รู้อะศาลควรจะยอม
มันก็ต้องถามไงมันควรจะต้องยอมนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลนะ
ศาลควรจะยอมเพราะ เพราะถ้าเพราะถ้าเรื่องนี้มันจะเคลียร์ได้นะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลนะ
อ่า
แล้วทำไมถึงจะไม่ยอมล่ะ
เขา
ยิ่งยิ่งถ้าบริสุทธิ์เนี่ยยิ่งมีตรวจสอบอย่างนี้ยิ่งเคลียร์
คำถามคือไม่ยอมได้ด้วยเหรอพี่ชูวัฒน์ในเมื่อว่านี้มันเป็น
มันไม่มีอำนาจ
อ่าไม่มีอำนาจสภาไม่มีอำนาจ
ไม่เคยมีอำนาจในเรื่องนี้
สภาไม่มีอำนาจเรียกมาสอบ
ตั้งกรรมาธิการได้ระดับนั้นแค่นั้น
ใช่ไหม สภาไม่มีอำนาจเรียกมาสอบจะตั้งก็ได้แต่สอบก็ได้แต่ว่าคือข้างนอกเขาสมมุติเป็นคุณเสรีพิสุทธิ์เป็นกรรมาธิการอย่างเงี้ย
ฮะ
ศาลเขาบอกเขาไม่มาคุณไม่มีอำนาจเรียกอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
จบ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเขียนไว้อย่างนั้น
ไม่ใช่คือ
มันไม่เคย
มันไม่เคยมีการ
ไม่เคย
มันอ้างว่าจะเป็นการแทรกแซงก้าวก่ายกันอะไรเงี้ย
มันควรจะต้องมี ควรจะต้องมีได้แล้วเลิกไว้ใจใครได้แล้วมันไม่มีคนดีจริงในประเทศนี้แล้วคุณจะไว้วางใจได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกวันเวลาจนชั่วนิรันดร์
เพราะงั้นมันไม่สามารถถ่วงดุลกันได้
ใช่มันก็ต้องตรวจสอบหมดไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาประธานศาลฎีกาไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าประธานสภาต้องได้รับการตรวจสอบถ่วงดุลทั้งหมด
อืม อืม อืม
แต่ต้องมีหลักประกันความเป็นอิสระ
อืม
เหตุผลเดียวที่ศาลจะไม่ยอมให้สภาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไม่เป็นอิสระต่อไปส
อืม
สภาอยากจะกลั่นแกล้งศาลก็ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งไม่จริง
อืม
ไม่จริง
ถ้าถ้าสมมุติว่าพี่พี่ชูเนี่ยสามารถปาก้อนหินใส่ผมแล้วก็พี่ถึกได้แต่ผมไม่สามารถปากลับได้ทำนองนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมผมก็โดนอยู่ฝ่ายเดียว
มันก็ไม่ใช่เรื่องเอาคืนไงใช่ไหมแต่เป็นเรื่องตรวจสอบถ่วงดุล
โอเคแต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าผมไม่สามารถตรวจสอบพี่ได้
เออ ไม่มี แสงมันต้องส่องไปให้ทั่วถึง อย่ามาอ้างความเป็นคนดี
คือคือศาลเนี่ย
คุณไม่ใช่ประสิทธิ์เจียวกกอะไรอย่างนั้น
คือ <laughs> คือศาลเนี่ยมีอำนาจลงโทษคนอื่นแล้วก็บอกว่ามีอิสระแล้วก็คือแบบตัวเองเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าตัวเองมีอิสระแต่ว่ามีอำนาจลงโทษคนอื่นแล้วคนอื่นมายุ่งด้วยไม่ได้เนี่ย
ฮะ ครับ
มันไม่ใช่ไงฮะมันกลายเป็นอำนาจที่อยู่เหนือคนอื่นมันไม่ใช่อำนาจเอ่อมันไม่ใช่แบบแค่เป็น
ฮะ
อิสระหนึ่งในสามของอำนาจแล้วมันเป็นอำนาจที่อยู่เหนือทุกอย่างไง
ใช่ใช่
สิ่งที่ผ่านมาก็คือว่าระบบอำนาจศาลมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
พอเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมันถึงแบบว่าคนก็เลยสงสัยว่าตกลงแล้วใครจะตรวจสอบศาลกันแน่
อ่าอ่านะครับอ่ะผมมามาที่ทางด้านของ เอ่อ คุณยิ่งลักษณ์ดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะออกมาบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยให้คุณค่าทุกคนอย่างเท่าเทียมนะฮะ เอ่อเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ถูกเลือกเป็นเดือนสัญลักษณ์ของ Pride เอ่อหรือเดือนแห่งความภาคภูมิใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสอง เกิดเหตุการณ์ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ที่นิวยอร์กนะฮะในบาร์แห่งหนึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจและเกิดการประท้วงเป็นชนวนให้กลุ่มหลากหลายทางเพศทั่วโลกยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพอิสรภาพและต่อต้านการใช้ความรุนแรงรวมถึงการเลือกปฏิบัติด้วยอคติทางเพศสภาพด้วยนะครับ กว่า Pride Month จะมีสีสันในวันนี้กลุ่มหลากหลายทางเพศต่อสู้ต้องต่อสู้จากการถูกกีดกันจากสังคมและถูกเลือกปฏิบัติมาอย่างมากดิฉันเชื่อว่าธรรมชาติกำหนดให้คนเราเกิดมาแตกต่างกันนั่นคือความสวยงามของมนุษย์ทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันให้โอกาสทุกคนอย่างเสมอภาคเชื่อมั่นในศักยภาพ นะครับเพราะประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแต่ยังเป็นระบอบที่ให้คุณค่ากับทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่จำกัดว่าเป็นใครอัตลักษณ์ทางเพศแบบไหนดิฉันหวังว่าประชาธิปไตยของไทยจะเปิดรับและให้พื้นที่ของทุกเพศสภาพได้แสดงออกอย่างเสรีปลอดภัยและ ให้ทุกคนมีสิทธิและความเสมอภาคเท่าเทียมกันไม่ต้องทุกข์ทรมานจากการถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากสังคมอีกต่อไปนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็สามารถอ่านได้
อ่าวันนี้ อันนี้อันนี้เอาดราม่าวันนี้หน่อยหนึ่ง
อืม
ดราม่าประจำวันที่เฮฮามาก อืมสบคจังหวัดตราด บอกให้เอ่อเสนอให้แต่งชุดนักเรียนเรียนออนไลน์ส่งเสริมความเป็น
เดี๋ยว
ความเป็นระเบียบวินัย อยู่บ้านอ่ะ
คือ คือเจอข่าวนี้ไม่รู้จะขอยังไงเลยพี่
อยู่ เด็กอยู่บ้านเรียนอยู่บ้านเรียนออนไลน์จะให้แต่งชุดนักเรียนบอกเพื่อความเป็นระเบียบวินัย
อันนี้ อันนี้ข่าวเฟกป่ะเนี่ย
คือ ไม่เฟกฮา
นี่ fake news
มากเพียงแต่ ไม่ถึงขั้นที่จะผ่านออกเป็นคำสั่ง คือ คือไม่ถึงขั้นที่จะผ่านมาเป็นคำสั่งมันเป็นข้อเสนอ
แล้วเพื่ออะไร
ข้อเสนอในที่ประชุม
เพื่อเพื่ออะไรเขาผมอยากรู้
ยังไม่ได้ออกมาเป็นคำสั่ง
เขามีเหตุผลไหมครับพี่ดึก
ไม่หรอกคือแต่ว่าในกลุ่มนักเรียนเลวเอามาทวีตหากันตึมเลยฮะ
ก็นี่ความมีวินัยไง
คนก็เข้าไปแห่แบบคอมเมนต์คือเพจ Facebook ตราดทีวีเนี่ยก็เลยเอามาเผยแพร่ เอามาเผยแพร่ว่ามันมีข้อความว่ามีข้อเสนอ เป็นข้อเสนอแนะจากที่ประชุม ของสบคจังหวัด ให้นักเรียนทุกคนทุกชั้นเรียนแต่งกายชุดนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบและเป็นการส่งเสริมวินัยในช่วงการเรียนการสอนทางไกล
ครับ
ทีนี้ไอ้เพจตราดทีวีก็เลยมาตั้งคำถามว่า ผู้ปกครองนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ใช่ไหมเออคือบอกว่ามันเป็นข้อเสนอนะยังไม่ได้เป็นคำสั่งแต่ถ้าโรงเรียนใดต้องการจะให้แต่งชุดนักเรียนในเรียนได้ก็ทำได้อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็โพสต์มาก็คือฮากันตึมเลยครับทีนี้ ทัวร์ลงสนุกสนานเลย
ไม่อันเนี้ยเขาไปเรียกว่าเป็นโค้ดเรียกยอด engagement
เออ
ที่ผ่านมาเราเคยอ่านคำว่าสบคจังหวัดตราดป่ะไม่เคย
ไม่มีอ่ะ
นี่มันต้องเสนออย่างนี้ ไอ้นี่เรียกยอดคนสนใจ
โอ้มา เอองี้ขนาดไหนถึงคิดได้ขนาดนี้ คนอยู่บ้านชัดๆยังให้แต่งชุดนักเรียน
นี่
แล้วคุณครูต้องใส่ชุดนักเออใส่ชุดข้าราชการสอนวันนี้อย่างนี้
เออเหรอ
ฮะ
ปกติครูเขาก็ไม่ใส่มาใส่เฉพาะสัปดาห์ละวันอะไรอย่างนี้ นั่นคือวินัยไงวินัยก็คือว่าใครมีอำนาจจะกำหนดระเบียบยังไงก็กำหนดมา
โอ้ย หาน้ำตาไหล
คือคือ
เขาบอกมีคนคอมเมนต์แบบเออ ร่วมพันครั้งนะฮะ
อันนี้ข่าวฮา
มาถึงตอนเช้าเนี่ยคือแบบ
แชร์ไปอีกพันน่ะ
แชร์ไปอีกเป็นพันๆนะคือโอ้โหแบบ คน คุณไม่ต้องมาถามนักเรียนเลวอ่ะชาวบ้านทั่วไปก็รู้สึกว่าโอ้โหมันคิดได้ยังไงอ่ะ
แม้แต่ทีมงานเรานี้ก็เลือกคอมเมนต์มาแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะผมว่าคอมเมนต์แบบนี้มันต้องเป็นคอมเมนต์แซวคอมเมนต์ฮาแล้ว
อ่า
ต้องเป็นมีมนู่นนี่แล้ว
อ่าอยากเห็นนะอยากเห็นจริงๆนะ
อันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมเป็นครูก็ไม่เห็นด้วยครับจะเพิ่มภาระไปถึงไหนถ้าเหตุผลแค่เพื่อความเป็นระเบียบวินัยมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งย้อนแย้งมากครับ
อืม <laughs> นี่ต้องใส่รองเท้านักเรียนด้วยเปล่าวะ
เออผู้ปกครองบอกมันเรื่องอะไรกันแบบทำไมต้องสิ้นเปลืองแบบนี้คือ ผู้ปกครองนี่ก็ต้องไปซักผ้าเพิ่มอีกอ่ะ แทนที่เด็กมาอยู่บ้านมันจะใส่ชุดธรรมดาต้องแต่งชุดนักเรียนให้เขาซักผ้าเพิ่มอีกอ่ะ
กูกูต้องตื่นเวลาเดิม
คือเขาเขา เขาไม่มีประชุมก็ได้นะถ้าไม่มีงานอ่ะ
อ่า
หรือว่าเขาต้องหางานแล้วประชุมเพื่อจะเอาเบี้ยเลี้ยงอย่างงี้ป่ะ ไอ้สบคตราดเนี่ย
ไม่รู้ไง คือเขากลัวว่านักเรียนแต่งชุดไม่เหมือนกันแล้วเวลาออกออกออกสมมติเขาไม่รู้ผมไม่รู้ว่ายังไงออกซูมแล้วเห็นคนแต่งชุดคนนึงไฮโซคนนึงแต่งตัว
ไม่มั้งอันนี้อันนี้เป็นการเรียนออนไลน์เลยเรียนทางไกลเลยคือไม่ไม่เห็นหน้าใครอะฮะ
ไม่อะไรอย่างนี้เหรอ ไม่เห็นหน้า
มันไม่ได้เห็นหน้าหรอก
ฮะ
อ๋อไม่เห็นหน้าด้วยแล้วให้แต่ง
ถามว่ามันเห็นตรงไหนล่ะ มันไม่ได้เห็นหน้าเด็กไงคือคุณ
แล้วให้แต่งทำไมอ่ะ
คุณคิดว่าเด็กเนี่ยมันมีตังค์ เด็กทั้งหลายอย่าว่าแต่งั้นงี้เลย ลูกคนชั้นกลางทั่วไปมันก็ไม่ได้มีอะไรอะกล้องไม่ได้มีอะไรที่มันจะติดที่หน้าเครื่องเท่าไหร่เลยไหมมันก็มีแบบอย่างมากมันก็มีแบบ
ยังมีคนเข้าไม่ถึงออนไลน์อีกเยอะยังมีคนเข้าไม่ถึงดาวเทียมอีกเยอะ
เออคนไม่เข้าไม่ถึงอะไรไม่เยอะ
ผมอ่านอีกรอบนึงก่อน
คุณจะไปแบบจะมีรหัสมีอินเทอร์เน็ตทุกบ้านขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม
ครับ ครับ
เออมันคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันแค่ฟังได้ก็บุญแล้วอ่ะ
เขาเขา
อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะนะฮะยังไม่ได้เป็นคำสั่งนะฮะ
ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคือเด็กมันอาจจะนุ่งกางเกงตัวเดียวถอดเสื้ออยู่บ้านก็ได้
อ่า
เด็กผู้ชายอย่างนี้สมมติใช่ไหม
อ่า
มันก็จะนุ่งกางเกงตัวเดียวถอดเสื้ออยู่บ้านแล้วก็แบบเนี่ย
บางทีไม่นุ่งเลยก็ได้เรียนในห้องได้เหมือนกัน
ฟังฟังเรียนออนไลน์ไปอะไรเงี้ย
คือเรื่องนี้มันอย่าว่าแนวคิดเลยเรียกว่าคิดก็ยังไม่ได้ คือคงไม่ได้คิดอ่ะคง
ไม่แล้วใครเสนออยากรู้
ตลกอ่ะตลกดีมากเลย
เออ
นะครับอ่าแต่ว่าผมว่าอันนี้เป็นเป็นข้อเสนอเรียกเรียกเรียกความสนุกสนานนะครับอ่ะผมมาปิดท้ายวันนี้ฮะเอ่อวันนี้อย่าลืมนะครับทาง
เฮฮามากเลย
Facebook กลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยได้โพสต์ข้อความนะครับว่า ชวนเข้าร่วมฟังการสนทนาหัวข้อ Care Clubhouse นะครับ X Care Talk อยู่มาเจ็ดปีหนี้ท่วมประเทศหนี้รัดคอประชาชน มาถามพี่โทนี่ว่า มีทางออกไหมนะครับในวันนี้สองทุ่มนะครับคือวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยในเวลาสองทุ่มโดยมีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ตัวจริงเสียงจริงเรื่องนี้
ก็ แน่นอนเลย
เรื่องแก้หนี้
ใช่ตัวจริงเสียงจริงนะฮะอย่างที่เรารู้กันว่าวันนี้เราก็คุยกันถึงเรื่องของหนี้สาธารณะใช่ไหม
อ่ากำลังเป็นประเด็นอยู่ช่วงนี้
และไหนจะมีหนี้ครัวเรือนอีกแล้วนี่ก็เป็นประเด็นเรื่องของการพิจารณางบประมาณอยู่นะครับก็เข้าไปร่วมกันนะครับสองทุ่มตรงนะฮะทางด้านของมันจะมีทั้งทางอะไรนะ Clubhouse มีทั้ง Facebook มีทั้งอะไรเนี่ยเข้าไปติดตามได้ใน Facebook ของกลุ่มแคร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะแล้วทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือ Wake Up Thailand ประจำวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ